มาดูข่าวความเคลื่อนไหวของ เคาน์เตอร์เซอร์วิส นะคะ ประกาศศักยภาพก้าวสู่ความเป็นเลิศค่ะ การันตีองค์กรคุณภาพอย่างแท้จริง องค์กรหนึ่งเดียวที่คว้ารางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามพร้อมกันค่ะ
ที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพมหานคร นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ประธานคณะกรรมการรางวัลคุณภาพแห่งชาติ สำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติ แถลงข่าวการประกาศผลรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ Thailand Quality Award สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด โดยมีนายวีระเดชอัครผลพานิชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส ได้รับประกาศชื่อรางวัลคุณภาพแห่งชาติ หรือ ที คิว เอ ซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดที่สำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติ มอบให้แก่องค์กรที่มีระบบการบริหารจัดการอย่างบูรณาการ เปี่ยมด้วยคุณภาพและศักยภาพทัดเทียมมาตรฐานโลก จัดโดยสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ สถาบันเครือข่ายของกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติ โดยนายกอบชัยสังสิทธิสวัสดิ์ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ให้เกียรติมอบช่อดอกไม้เพื่อร่วมแสดงความยินดีโอกาสนี้นายปิยบุตรชนวิจารณ์ ประธานคณะกรรมการรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ได้กล่าวชื่นชมบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด ได้นำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ มาใช้เป็นหลักในการบริหารจัดการ ทำให้สามารถบรรลุเป้าหมาย มีแผนการดำเนินงานที่เป็นเลิศ ปรับตัวได้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง และไม่หยุดที่จะพัฒนาองค์กร ส่งผลให้ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งชาติในปีนี้ ที่การันตีถึงศักยภาพและมาตรฐานการดำเนินงานที่เป็นเลิศทัดเทียมระดับสากล
บริษัท Counter Service เนี่ยต้องถือว่า ได้ทำทุกอณู perfect มิฉะนั้นไม่มีทางจะได้ ที คิว เอ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปจุดนี้ผมเชื่อว่าท่านไป refine แต่ละจุดจนกระทั่งคณะกรรมการผู้ประเมินที่เขาเรียก assessor ได้เห็นพ้องต้องกัน ว่าบริษัท Counter Service เป็น องค์กรที่เหมาะสมมาก ที่จะได้รางวัลอันทรงเกียรติอันนี้
ด้านนายวีระเดชอัครผลพานิชรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสกล่าวว่า จากความพยายามกว่า สิบ ปีที่บริษัทได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ ซึ่งเป็นเครื่องหมายแสดงถึงความเป็นเลิศในการบริหารจัดการองค์กรที่ทัดเทียมมาตรฐานโลก โดยเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้นำเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ มาเป็นกรอบมุ่งส่งเสริมประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ ภายใต้ความเชื่อและความศรัทธาในองค์กร ปลูกฝังวิถีการทำงานด้วย ที คิว เอ ธรรมชาติ บูรณาการแผนงานและกระบวนการที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์อย่างเป็นระบบ พร้อมส่งมอบนวัตกรรมที่มีคุณค่าแก่ลูกค้า สังคมและประเทศชาติ สู่ความยั่งยืนที่แท้จริง
ภายใต้วิถีนี้เกิดจากหลอมรวมนะครับ บุคลากรในวิธีคิดวิธีปฏิบัติ เริ่มจาก ความเชื่อ ความเชื่อในเกณฑ์ ความเชื่อในผลสัมฤทธิ์ของเกณฑ์ หากเรา มีการจัดการตรงตามแนวทางที่เกณฑ์กำหนด ให้สอดคล้อง ประสิทธิผลและประสิทธิภาพของการดำเนินการตามเกณฑ์ จะ ส่งผลลัพธ์ทำให้พนักงานหรือผู้ปฏิบัตินะครับ เกิดเป็นความศรัทธา และภายใต้ความเชื่อและความศรัทธานี้เองจึงทำให้เกิดเป็นวิถี ของการทำงานแบบ ที คิว เอ จึงเกิดเป็นแนวทางในการทำงานตามธรรมชาติของพวกเราทุกๆคน ซึ่งความเป็นธรรมชาตินี้เองจะถูกปลูกฝังอยู่ในตัวพนักงานทุกคน
ทั้งนี้บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัดจะเข้ารับรางวัลคุณภาพแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
ช่วง อี อี ซี จุดเปลี่ยนประเทศไทยในวันนี้นะครับ ขอนำเสนอครับเป็นข้อเสนอแนะจากทางภาคเอกชนที่อยากจะเห็นรัฐบาลเร่งฟื้นฟูการท่องเที่ยวเพื่อคืนชีพให้กับเศรษฐกิจ อี อี ซี ติดตามได้จากคุณพลวัฒน์เลยครับ